อ้าวสวัสดีครับผมวันนี้มาพ้อกับหนุ่มอีสานอารมณ์ดีเฮ็ดกินเองอีกแล้วครับผมวันนี้หนุ่มอีสานกับสิมาเฮ็ด ตีนไก่ซุปเปอร์ครับผม วันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเปิดบอกสูตร ทำ ตุ๋นตีนไก่ซุปเปอร์นะครับผมก็วันนี้จะมาบอกสูตรแบบเคล็ดลับง่ายๆครับผมทำง่ายๆที่บ้านเองนะครับผมไม่ต้องไปง้อร้านค้านะครับ ก็ ง่ายๆเลยครับก็จะมีวัตถุดิบไม่กี่อย่างเองครับผมก็มาบอกกันเลยครับผม ก็วัตถุดิบก็จะมีแค่มี ตะไคร้หนึ่งหัวนะครับมี รากผักชีนะครับรากผักชีแล้วก็มีเห็ดหอมนะครับเห็ดหอมนี้ก็แล้วแต่เราจะชอบนะครับจะใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่เรานะครับแล้วก็มีหัวไชเท้านะครับตอนหัวไชเท้าก่อนนะครับผม แล้วก็มี ตีนไก่นี้เราต้องไปทำความสะอาดก่อนนะครับล้างน้ำเกลือก่อนนะครับผมล้างความคาวออกก่อนนะครับผม เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายครับผม ถ้างั้นเราก็ไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผมอันนี้ผมจะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ ต้มน้ำให้เดือดผมก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับผมมี รากผักชีนะครับมีรากผักชีมีตะไคร้หนึ่งหัวนะครับแล้วก็ เห็ดหอมใส่เข้าไปเลยนะครับเห็ดหอมนะครับผมเราต้องต้มให้มัน เห็ดหอมแล้วก็หัวไชเท้านะครับถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเห็ดหอมครับผมใส่เข้าไปเลยครับ ตามความชอบความพอใจเลยครับผมจะต้มประมาณเวลาสัก ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงนะครับแล้วแต่ เรานะครับผมว่าเราชอบข้างไหนครับผม แล้วเราก็มาใส่เครื่องปรุงกันเลยครับ นี่นะครับผมก็จะใส่ น้ำมันหอยนะครับน้ำมันหอย1 ช้อนนะครับ1 ทัพพีนะครับทัพพีใหญ่นะครับผมจะใส่1 ทัพพีใหญ่นะครับ1 ทัพพีใหญ่นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ1 ทัพพีใหญ่นะครับผม ก็น้ำก็ประมาณ2 ลิตรนะครับใช้น้ำ2 ลิตรนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วดำนะครับ ซีอิ๊วดำสัก1 ช้อนโต๊ะก็พอนะครับผมใส่ไปสักหรือว่า ครึ่งทัพพีก็พอนะครับผมครึ่งทัพพีก็พอนะครับ นี่ผมก็จะใส่ประมาณได้แล้วก็ ซีอิ๊วดำนะครับผมซีอิ๊วขาวครับผม ซีอิ๊วขาวสัก1 ช้อนนะครับ1 ทัพพีนะครับผม นี่นะครับผม1 ทัพพีครับ แล้วก็ น้ำกระเทียมดองนะครับผมใส่ไปสัก1 ช้อนนะครับ1 ทัพพีครับผม แค่นี้ครับผมจากนั้นเราก็ ใส่แค่นี้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ ตีนไก่ไปเลยครับผม ใส่เข้าไปเลยนะครับ ตีนไก่นะครับ จากนั้นเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสัก1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ จากนั้นเราก็ผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม เราก็มาดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ โอ้น่าจะสุกแล้วนะครับผม ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วครับ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผมเนื้อไก่ก็จะเปื่อยลุ่ยอย่างนี้แหละครับผม นี่แหละครับนี่ครับผม งั้นเราก็ไปปรุงกันเลยครับผม ไปปรุงกันเลยนะครับ งั้นเราก็มาทำเครื่องปรุงกันก่อนนะครับผม นะครับใส่พริกไปเลยครับผม พริก กระเทียมนะครับผมพริกกระเทียมปั่นนะครับ พริกกระเทียมปั่นนะครับ แล้วก็มาทำสูตรนี้เลยนะครับ ก็ใส่น้ำปลาเข้าไปเลยครับ ใส่น้ำปลาไปเลยนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำตาลครับ น้ำตาลหน่อยนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ นี่เลย แล้วก็นี่แหละครับ สูตรเข้มข้นนะครับง่ายๆครับผมสูตรนี้ก็ง่ายๆครับ พริกน้ำตาลนะครับ ก็ มะนาวครับมะนาวก็แล้วแต่ความชอบนะครับ มะนาวก็แล้วแต่ความชอบความเปรี้ยวนะครับชอบใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็แล้วแต่ใส่เองเลยนะครับ ก็จะชอบแบบเป็นซุปเปอร์มันต้องแบบ เปรี้ยวเปรี้ยวหน่อยนะครับมันถึงจะอร่อยนะครับเปรี้ยวๆก็จะใส่ประมาณลูกนึงนะครับ ใช้มะนาว1 ลูกก็พอนะครับผมใช้มะนาว1 ลูกทั้งลูกนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็มี ผักชีต้นหอมแล้วก็ชีฝรั่งนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ง่ายๆครับจากนั้นเราไปเทใส่กันเลยครับ นี่นะครับผมก็เป็น ตีนไก่ของเรานะครับที่ เราทำต้มเสร็จแล้วนะครับประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม แล้วก็เครื่องปรุงมาใส่เลยครับ แล้วก็ใช้เครื่องปรุงเทเลยนะครับ เทเครื่องปรุงลงไปเลยครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตีนไก่ซุปเปอร์นะครับผม นี่นะครับ ก็ง่ายๆสไตล์บ้านๆครับผมสูตรอีสานกินเองครับผม นี่แหละครับ ยังไงก็ ตีนไก่ซุปเปอร์ง่ายๆแค่นี้ก็ฝากกดไลค์กด love กด Subscribe ให้หนุ่มอีสานด้วยนะครับผมก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็อร่อยมากๆครับผม ยังไงก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับขอบคุณมากครับผม